ยกเร็ว ยก ไอแพลวไม่สู้แพลวไม่สู้ โอ้ นึกว่าไม่สู้ มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเต็มตัว 1 2กูไม่เล่นนะเล่นเอง1 2 3ไป เป็นไงเป็นไง เป็นไงคุณเป็นไงคุณท่านหัวหน้าผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับผม ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ประถมอินดี้ครับผมเปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อยไม่รู้ว่าใคร ตอนนี้ขึ้นห้องเรียนแล้วแต่ไม่ขึ้นครับ <laughs> เนียนเนียนเนียน พอดีวันนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมโรงเรียนนะครับเขาก็เลยให้ ทำเขตพื้นที่กันแต่เรามาซ้อมดนตรีกันเพิ่งจะซ้อมเสร็จเมื่อกี้เนี่ยถือโอกาสนี้เลยนะครับมีคนบอกคิดถึงซานิกับนัทซี่เหลือเกิน นะก็เลยเดี๋ยวให้ซานิกับนัทซี่ได้ทำอะไรสักอย่างแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีกล่องมา2กล่อง มาดูกันเลยกล่องแรก นาโน เขาคือใครอะนาโน มาจากสุรศักดิ์ศรีราชานี่เอง เฮ้ยบุ๋มบิ๋มว้ายไม่ใช่ของเรา แปลว่าบอกให้ไปเอาของครูหมู จะถามคุณครูเขาดูมันเป็นกล่องของเคอรี่เอาใหม่เอาไปเปลี่ยนเอาไปคืนเขาเอาละเกือบแล้วเกือบแกะกล่องคนอื่นแล้วไปเอามาไปเอามา หมีเขามาส่งแล้ว อันนี้ของพี่บัณฑิตนะครับก็พี่บัณฑิตโทรมาบอกว่าเดี๋ยวส่งของมาให้คุณหมูแต่ว่าถ้าเป็นกล่องก็เป็นชื่อของคุณนันทนิตบุญตะวันส่งมาแต่จริงๆแล้วเป็นของพี่บัณฑิตนะครับ พี่บัณฑิตนี่แกบอกว่าแกดูประถมอินดี้ประจำเป็น FC ประจำเลยติดตามมานานแหละแต่ว่าพี่บัณฑิตแก พิการนะครับเป็นคนพิการ ก็ไม่สะดวกที่จะมาส่งเองก็เลยให้พี่นันทนิตมาส่งให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้นัสซี่กับซานิได้แกะกล่องเนาะ เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งให้แพรวาไปเปลี่ยนอยู่นะครับแพรวาหยิบมาผิดกล่อง ก็เวลาที่พัสดุของเรามาก็จะอยู่ที่ห้องธุรการนะครับ ห้องธุรการของโรงเรียนบางทีคุณหมูก็ไปหยิบเองบางทีก็ให้เด็กๆไปเอาบางทีก็มองไม่หาไม่เจอบ้างอะไรเงี้ยครับ อ้าวเมื่อกี้ใครบอกจะไปทำเขตวะ เมื่อกี้ใครขยันวะ
หนูยังไม่พูดเลย
เลยเมื่อกี้มีคนขยันรีบไปรีบไป มาดูว่าพี่บัณฑิตส่งอะไรมาให้นะครับ โอ้แม่เจ้านี่มันอะไร
หอม หอมเลย หอมด้วยซาวครีม
เหงาจังเลย sour cream มันน่าจะเป็นอะไรเนาะเราดูไม่ออกจริงนะ
หอมข้าวที่รสต้มยำเอ๊ะ
น่าจะเป็นข้าวเกรียบ
ครูคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ครูก็ไม่ได้สั่งอะไรนะ ครูหมูประถมอินดี้พี่ไออ๋อพี่ไอ FC จากสระแก้วน่าจะส่งมาให้ผักหวานแล้ววะ ฝากให้น้องกั้งเอานี่ไงฝากให้น้องกั้งนะครับ เดี๋ยวแอบแกะของพี่กั้งเลยอ่ะ นี่มันอะไรกัน
ถึงคุณครูหมูและเด็กๆ ชาวประถมอินดี้ทุกคน นี่คือของฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคน บัณฑิตคงทนค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่บัณฑิตครับผมอันนี้มันคืออะไรอ่ะน่าจะเป็นข้าวเกรียบเนาะ เป็นข้าวเกรียบรสต่างๆที่พี่บัณฑิตส่งมามีอะไรอยู่ก้น
อันนี้เป็นหอม อันนี้ต้มยำ
อ๋อมีหลายๆรสเนาะ มีรสต้มยำมีรสอะไรเยอะแยะเลยนะครับ
ซาวครีม
ลองชิมดูเอาลองชิมดู แกะกินเลย
ตอนนี้ลองกินชอบรสนี้ต้มยำ
แกะอวดผู้ชมเลยเนี่ย
มาอีกด้านหลัง
วันนี้มีผู้ชมเยอะนะครับผู้ชมที่ขี้เกียจไปทำเขตรักษาความสะอาดนะครับ แอบมาเนียนอยู่แถวนี้เราจะไม่ให้เขากินนะครับเพราะว่าเขาขี้เกียจครับ โอ้โหกรอบดีจริง เฮ้ยกัดแบบเยาะเย้ยเลยกัดแบบเยาะเย้ยผู้ชมอ่ะ เอาซานี้ก่อนเอาดังๆเลยอ่ะ เนี่ยทำหน้าตาเยาะเย้ยด้วย คืนเร็วๆคืน เนี่ยผู้ชมน้ำลายไหลเลยวันนี้ ก็อาจจะเป็นการรีวิวที่เงียบๆหน่อยนะครับ คนหนึงพูดมากพอเจอกล้องแล้วก็ไม่กล้าพูด คนหนึงไม่พูดเลยพอเจอกล้องแล้วก็ ไม่พูดเลย <laughs> ก็เป็นขนมไม่รู้ขนมอะไรเนาะ
น่าจะเป็นข้าวเกรียบค่ะ
ข้าวเกรียบขอชิมหน่อย
เรากินอร่อยกว่า
กูจะไม่กินอวดใครนะเพราะมันบาปกูจะไม่กินอวดใครนะเพราะมันบาป เมื่อกี้รสอะไรนะ sour cream อันนี้รสต้มยำนะครับทีนี้ ทั้งมีความสุขจริง เรานั่งกินกัน3คน กินให้หมดห่อไปเลยลูก มื้อเที่ยงด้วยเนี่ยอร่อย เฮ้ยอะไรกินน้ำลายไหม มันนั่งกลืนน้ำลายไอ้พวกขี้เกียจเขาให้ไปทำเขตรักษาความสะอาดก็ไม่ไป
เป็นเด็กดีค่ะ
เด็กดี
โอเคอย่ามากวนเรา
อร่อยเนาะ เก็บไว้เลยเนี่ยคนละห่อ มาแอบแกะรีวิวกล่องพี่กั้งหน่อยพวกเรา อันนี้พี่ไอ พี่ไอบอกว่าอยู่กทม บางทีพี่ไอก็บอกว่าอยู่สระแก้ว <laughs> เอาว่าพี่ไอนะพี่ไอคนเดียวกันส่งให้พี่กั้งนะครับโอ้โหไอพวกไม่เคยรีวิวของฉีกเลยควักเลยเอานิ้วแย่เข้าไปฉีกควัก รู้จักฉีกควักไหมลูก ดูซานี้ดิเนี่ยนี่ซานี้รีวิวบ่อยซานี้เถื่อน อันนี้ส่งให้พี่กั้งครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อ ฝากให้น้องกั้งทั้งสองตัว ทั้งม่วงและขาวจากพี่ไอซ์โอ้ แจ่มเลย แหมนะ น่าอิจฉาพี่กั้ง อิจฉาไหมอิจฉาไหม ถ้าอยากได้แบบพี่เขาต้องทำตัวให้เก่ง นะแล้วเราก็จะได้ออกคลิปบ่อยๆเนี่ยง่ายๆนะถ้าใครอยากได้ของแบบพี่เขาต้องทำเล่นดนตรีเก่งๆนะแล้วก็จะได้ออกคลิปบ่อยๆนะ ถ้าเล่นไม่เก่งก็ยังอยู่เป็น background เบื้องหลังอยู่เหมือนเดิมนะใช่ไหมเราก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนตุ๊กตาเหมือนซานี่นี่ จะได้เล่นกากๆก็ได้ออกกล้อง นะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะพาซานิทำโมโซแบนซะหน่อยนะครับโมโซแบนซานิปะทะ นัสซี่ นะแต่วันนี้นัดไว้แล้วนะครับโมโซแบนเค้กแอนนิว โมโซแบนเค้กแอนนิวครับผมเดี๋ยวเย็นนี้เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับยังไม่ได้นัดกันเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่บัณฑิตนะครับ FC จากคุณหมูจำไม่ได้ว่าพี่บัณฑิตจากไหนนะครับขอบคุณพี่บัณฑิตนะครับนะแล้วก็ขอบคุณพี่ไอซ์ที่ส่งของมาให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวภารกิจเราก็ฝึกดนตรีเช้ากลางวันและเย็นทุกวันนะครับช่วงนี้ไม่มีวงลูกทุ่งก็จะเน้นฝึกที่วงดุริยางค์หน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ อะไรนั่นกลืนน้ำลายทำไม ไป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 กลับบ้านใครบ้านมันไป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  นี่ไปเก็บไปเลยลูกไม่ต้องแบ่งใครนะไม่ต้องแบ่งใครนะห้ามแบ่งถ้ารู้ว่าแบ่งแล้วงานหน้าอด